ผู้ปฏิบัติเมื่อละสิ่งต่างๆได้แล้วก็จะมาติดอยู่กับความสงบของใจ ก็จะต้องมาละตัวนี้ต่อไปละความสงบภายในใจให้ได้ พอละความสงบภายในใจที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ต่อไปก็จะได้พบกับความสงบที่แท้จริง ความสงบที่ไม่เป็นอนิจจังทุกขังอีกต่อไป ที่เราเรียกว่าพระนิพพานนี่เอง พระนิพพานก็คือความสงบเต็มร้อยที่เกิดจากการละตัณหาความอยากได้เต็มร้อย ความอยากต่างๆที่เคยมีอยู่ภายในจิตใจ ได้ถูกกำจัดไปด้วยวิปัสสนาญาณด้วยปัญญาญาณ ด้วยการเห็นว่าถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขที่ละเอียด แต่ก็ยังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ พอสละความสุขอันละเอียดสุดได้ จิตใจก็จะไม่มีความอยากหลงเหลืออยู่ภายในใจอีกต่อไป พอใจได้กำจัดความอยากต่างๆหมดสิ้นไปจากใจแล้ว ใจก็จะกลายเป็นนิพพานขึ้นมา ใจที่สะอาดบริสุทธิ์ใจที่ได้ชำระความโลภความอยากต่างๆให้หมดไปจากใจแล้ว เราก็เรียกใจนี้ว่านิพพานนั่นเอง นี่คือเป้าหมายอันสูงสุดของการปฏิบัติเพราะเมื่อได้ถึงนิพพานแล้ว ใจจะไม่มีความอยากหลงเหลืออยู่ในใจ เมื่อไม่มีความอยากก็จะไม่มีตัวที่จะดึงใจให้ไปเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ตัวที่ดึงให้ใจมาเกิดก็คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่เอง พอได้กำจัดบทสิ้นไปจากใจเป็นนิพพานขึ้นมาแล้วก็ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายตามมาอีกต่อไป